เด็กมาหลังนี้นะ
วันนี้เรามาหาคุณแม่เฉ่งคุณแม่เฉ่งนะครับ คุณแม่เฉ่ง คุณแม่เฉ่งผมได้ยินข่าวนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผมโทรมาผมก็รีบมาเลยนะครับ เพราะว่าคุณแม่เฉ่งนี่เคยให้เลขถูกนะครับ งวดนั้นนะถ้าใครจำได้นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เดินทางมาหาคุณแม่ก็หวังว่าตัวเลขนะครับ ตัวเลขจะได้ ตัวเลขสิได้ ตัวเลขสิได้
บ่ไปหาพ่อใหญ่
ครับครับเดี๋ยวสิไปอยู่ครับ
แม่ใหญ่แล้วเว้า
โอ้ย ขอบคุณครับ
บอกไปเลยได้เกิดกันนี้บ่ต้องกินเกิด
อืม ไอผมได้ยินว่าแม่งวดที่แล้วแม่ได้เลขมาแต่ทางใดก่อน
เลขหลานชายฝันเกี่ยวแม่
หลานชายฝัน นั่งหันหลังให้ผมก็ได้ครับหันหลังผมก็ได้
หลานชายฝันเกี่ยวแม่
อ๋อหลานชายฝันเกี่ยวแม่
เวลา ย่าเพิ่นว่า
ครับ
ผู้ใดเอางัวมาให้เจ้าสมาหลายแต่เพิ่นว่า
อ๋อเอางัวมาให้เขาเจ้า
เต็มคอกเออบานเพิ่นเต็มคอกเพิ่นก็เลยว่าเอา
เต็มคอก
นับเบิ่งเลยให้หลานชายนับโอ้ยขอนับบ่ได้ดอกมาเรียนสวนกันเพิ่นว่า
อืมแล่นสวนกัน
บาด งัวมาเรียนสวนกัน
อืม
บาดนี้เพิ่นเลยว่า อันให้เจ้านับเบิ่งแม่ก็นับได้18
โอ้ในความฝัน
เออนับได้18ตัวมันก็ออกอีหลี
โอ
ออก้ 18นั่นก็ยังว่าลูกมันบ่งวดนี้บ่ทันโทรมาอยู่
อ๋อ
ฝันเกี่ยวเจ้าคือหยังจังบอกเลขข่อยคิวแท้ข่อยบ่ซื้อมันว่าจังซี่ มันเว้า
ฝันได้18
เออ
ฝันว่าแม่น่ะไปนับงัวได้18ตัว
นับงัวได้18ตัวพอดี
ครับ
มันก็เลยออก18
โอ
ว่าแม่ว่าโอ้ยมันเป็นอีหยังบัดงวดนี้มันบ่ทันได้โทรมา
้ ครับ
เขาสิมาหว่านข้าวนำแม่นี่ล่ะหลานชาย
อ๋อหลานชาย
หลานชายลูกพี่หญิงเลี้ยงเขาแต่น้อยๆ
โอ้เลี้ยงเขาแต่น้อย
เขาเลยสิมาเฮ็ดนาน้องสาวเขาบ่เฮ็ดเขาให้พี่ชายเฮ็ด แม่บ้านแล้วนะทุ่งนี่
ๆอืม
ทุ่งพุ่นก็ให้เอาเฮ็ดทุ่งดงยางเก้าไร่นี่แม่ก็ไปหว่านกับหลานชายนี่ แต่ว่าแม่ฝันเนาะฝันมาหลายมื้อล่ะ4-5มื้อเลขออกได้จักมื้อว่ามาฝัน ฝันว่าเขาเอาเงินแบงค์50มาให้ อายาวหลายเลยเถาซ้ำนี่เก่าดอกเขาว่าจังซี่
เอาเงินแบ่ง50มาให้
เอามาให้แม่ จังว่าแม่ว่ามันสิเป็นจังไดก็แม่ก็เว้าอยู่นี่ล่ะมันสิออกหรือมันสิจังไดแม่ก็เว้าแต่ว่าเลขเขาเว้านั่น เขาไปเอาบ้านดอนนั่นเขาว่า79
79
แต่ว่าบันทั้งอีนั่นมันเว้าขึ้นมันใบนั่นบักหลากายมามันเป็นใบน้อยๆม้วนๆขึ้นไปนั่นแม่มาปลูกไว้น่ะมันมี21ใบ คันเฮามาเอามันก็ได้เด้เลขนี่เฮาบ่ฮู้เขาเป่าสังเคแล้วเขาก็เอาเขาก็เบิ่งในต้นไม้
อ๋อเบิ่งในต้นไม้
<coughs> เบิ่งในต้นดอกไม้มันก็ออกแดงจริงๆบางทีก็ออกน้ำใบมัน
อ๋อ
เขามาเอาเขาถือหลายแล้ว
อยู่ในนี่แม่นบ่
อยู่เฮือนอีติ๋วเขาถือหลายแล้วตัวนี้แม่เขาตามมาปลูกใหม่แม่ของบ่ทันได้เอาเขาว่าคัน21ใบนั่น นับเบิ่งโลดเขาว่าจังซี่แต่ว่าแม่ของบ่ได้สนใจเนาะคนมักเลขแน่บ่มักคันมักแม่ใหญ่ก็ได้หลายล่ะเนาะก็ซื้อ10บาทเลย
โอ้10 บาท18ซื้อ10 บาท
เออ ซื้อเทื่อน่ะซื้อตัวละ20 30 50ก็ซื้อบัดฮวดนี้เลยไปซื้อ ว่าป้ากูสิลองเบิ่งก่อนนะก็เลยว่าก็เลยเอา10บาทบ่ซื้อข้างล่างบ่ซื้อ ว่าสิบ่ซื้อซื้อกลับก็บ่กลับเด้เอา18ตัวเดียวคงย่องเลย
โอ้โห
เอ้ยใจค่ะ
18ตัวเดียวคง
บ่เอากลับ81เอาบ่ บอกเขาบ่เอาเลย นี่มันคักจัง
โอ้คุณแม่อายุเท่าใดนี่
อายุแม่เต้วจริงนั่น60 68
68
เออแต่ว่า อันนั้นพ่อแม่เพิ่นเอาพศให้ผิดเนาะมันก็70 74 ตัวปลอมนั่นก็ได้เงิน700ล้นแล้ว
อื ม ครับแต่ว่าฝันเนาะฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้เนาะ50 บาท
เออฝันว่าเขามีเอาเงินมาให้50บ่ต้องเอาหลายดอกเพิ่นว่าเอาส่ำนี้ล่ะเพิ่นว่า
โอ้ยมันสิบ่
แต่ว่าแม่ว่า
ออกคืองวดนั้นบ่มันสิออก590บ่950จำได้บ่งวดนั้นที่มันออกนั่น59หรือ50นั่น
จังว่านี่แหละแม่ก็สิสงสัยอยู่
เอองวดนั้นที่ผมย่างมานี่แหมที่ผมมาถามแหมจำได้บ่ที่ว่าปู่วันเกิดเพิ่น
โอ้ตอนนั้นน่ะปู่เทพเด้เพิ่นเอาให้น่ะ
เออ
วันเพิ่นให้59มันก็ออก95นั่น
ครับออก59มันออก 95
งวดนั้นเออแม่ก็ถืองวด ถือบ่หลายถือ10บาทแล้วคนบ่แม่นคนมักเลขปานใดเนาะ
อืมพอแต่เล่นพอได้ลุ้นนำเพิ่นไปเนาะ
เล่นพอได้ฟังได้ลุ้นไปซื่อๆงวดนี้ก็ว่าสิบ่คันมันซื้อก็สิบ่ซื้อหลายตัวละ10คือเก่า
งวด
ซื้อหลายตัวใดก็บ่ค่อยถูก
งวดนี้มักตัวใด คันมัก
ให้ไกลๆก่อนเดี๋ยวจังโทรมาหาอีหลานแล้วแม่สิไปเว้าดอก ให้มันใกล้ก่อน
อ๋อครับ
เพราะว่าเราบ่แน่ใจเกิดลางคาหลานว่าโอ๊ยข้อยฝันเกี่ยวเจ้าอีกเด้อย่าให้เขาว่าจั่งซี้นะ
อืมแต่ว่าที่แน่ๆฝันได้แล้วเนาะเงิน50 บาทนี่ห้า
ได้ละ
โอ๊ยจั่งซั้นก็ซื้อ95 59 90 950นี่แหล้วถ้าว่าซื้อนี่
บ่ต้องเอาหลายดอกเพิ่นว่า เอาส่ำนี้ล่ะเขาว่าจั่งซี้มันบ่มีเก้าเขาว่ามีแปดงวดนี้
มัน เขาว่ามี8
เออเขาว่า ลางคนผัดว่าห้ากับหนึ่งแต่ว่าเขาเว้ามาว่าเด่นแปดเด้งวดนี้
อืมเลข8
จังว่าแม่ว่า สิไปเติมแก๊สนี่ สิไปซื้อโพยมาเบิ่งมันเด่นตัวใดแท้เฮาเบิ่ง แต่ว่าหลานสาวมันถืกซุงวด อีถาดกรุงเทพฯ มื้อนี้มันโทรมาอยู่
ครับ
ถืกซุงวด งวดว่าหั้นมันเหลือ 3,000
ถูกซุงวด หลานสาวถูกซุงวดเลย
ถืกซุงวด ซุงวด ตั้งแต่มันขึ้นมาอยู่บ้านก็ถืก ลงไปถืกซุงวด ถ้ามันเด่นวันหันมันวิ่ง 6 มันก็ได้ มันซื้อ 500 มันก็ได้ 1,000 แม่นบ่ มันซื้อตัวเดียวแหม
ครับ
บาดนี้สองเลขอันสอง มันออกสองตัวแล้วมันก็ถืกคือกัน ถืกโตด ถืกซุงวดอีนั่น แต่ว่ามันโทรมาแม่ใหญ่หั้นบ่ได้เว้า แต่ว่าจะจ่อมาก่อนจะคิด เพราะว่าอันนี้มันมีนำแม่อยู่ ไลน์มันน่ะมีนำแม่อยู่ จังว่าฟังเบิ่ง
850 ตัว 50 เงิน 50 บาท แต่ว่าเงินมันก็แทนเก้าก็ได้
เออ
มันสิเป็นคืองวดนั้นที่หลวงพ่อเพิ่นเอาเงินให้นั่น แม่นบ่ จำได้บ่
จำได้
9559 นะ ผมจำได้อยู่งวดนั้นนะ
เออ นั่นเพิ่นก็เอาแบงค์ 50 ให้คือกันตัวนั้น แต่ว่าเพิ่นบอกอายุเพิ่นเลย ปีหน้าลาวก็ 60 เดี๋ยวลาวก็เอิ้นแม่ไปอีก
ครับ
เสียลาวก็ให้
เป็นไดอยู่บ้าน อยู่บ้านเฮาฮ้อนบ่คุณแม่
ฮ้อน
เนาะ เออ อยู่บ้านเฮาก็ฮ้อนคักเนาะ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ลูกเอ้ย น้ำในก็อาบก็ฮ้อนคือเก่า ว่าสิไปเฮ็ดเถียงพะนาพุ้น โทรมาสิเอารถมาใส่แม่ก็ โอ๊ย
เอา ใครชอบเลขคุณแม่นะครับ คุณแม่ฝันนะครับ ฝันว่าได้เงิน 50 บาท 50 บาทก็ แต่ว่ามีแต่คนบอกว่า 8 ว่าติ
เพิ่นว่าเด่น 8 ลางคนว่า วิ่งเขาวิ่ง 8
เด่น 8 นะครับ เด่น 8 เด่น 8 กับ 850 เท่านั้นแล้ว
เนาะ
850 85 50
อัน 78 87 ซื้อลองเบิ่ง
ซื้อลองเบิ่งนะครับ 78 87 85 58 50 05 เลขความฝัน
มันอั้นเด้อลูก มันอั้นนะ 87 น่ะ อยู่บ้านเฮาอั้นเบิดปีคือกัน แต่เขากระจายอยู่ดอกบาท 80
โอเคนะครับ
บาท 50
ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็วันนี้มาตาม เห็นคุณแม่บอกว่า ฝันดี งวดที่แล้วก็ถืก งวดนี้ก็เลยมาถามอีก คุณแม่ก็บอกว่าฝันนะครับ ว่าได้เงินเอาเท่านั้นแหละ 50 บาทนะครับ 50 บาทก็ซื้อ ถ้าคนฝันแม่นก็ 50 ก็ถืกเลยเด้ แม่นบ่
แม่น
50 ตัวเดียวถืกเลย เอาท่านใดชอบนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ 50 850 850 850 หลังงาม ถ้าว่า 8 มา 850